แป๊บนึง คาบูคาบูชิโนวาซาชิโน
ทุ่งทุ่งทุ่งตะคู ไป ทุ่งทุ่งปะตะปีทุ่งทุ่งตะกูละ
เชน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  อะไรนะ
ไปตกลูก เฮ้ยเคนอะไร ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอ้ยอะไร
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยสลับติด ไม่ช่วยแล้ว
ไม่ช่วยก็บ้าแล้วดีไม่ช่วยก็บ้าแล้วดี บ้ามากบ้า บ้าโคตรบ้า
เฮ้ยเราจะได้สลับติดไม่อยากทำเอง
บ้ายิงใจ ใจบ้าบ้า บ้าหมื่นล้านแสนล้านบ้า บ้าโคตรบ้า บ้าหมื่นล้านแสนล้านบ้าบ้า
อยากทำเองใช่ไหม พี่จะลองแบบนี้สิ สนามติดแล้วก็อะไรหนูก็ไม่รู้
สิงมัน นะ
เช่นถ่ายรูปดิ ลงติ๊กต็อกดิ
ลุงติดต่อไม่เป็น